Well, just the sort of
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามแอนฟิลด์และนี่ก็เป็นแมตช์แดงไม่เดือด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูล OVR หนึ่งร้อยสาม ส่วนแมนยูของผม OVR เก้าสิบสอง นะครับ <laughs> เรามาทำคอนเทนต์ว่าถ้า OVR กากเนี่ย จะไหวไหมนะครับลิเวอร์พูลบุกจากขวาไปซ้าย ตอนนี้ผมตัดบอลได้ ไหลต่อให้ตอเลส ตอเลสดึงโยกหลบมาดึงรอเพื่อนแล้วก็จ่ายไปแบบโง่ๆคาร์ลอสได้บอลแล้วก็แปไปอย่างนิ่มๆนะครับ ยืนเด่นเป็นสง่า ขอเสนอเลยนะครับ เกมนี้ควรเอาท่าดีใจออกมาขายแยก ประเด็นแรกเลย เจ้าของผู้ประกอบการคุณจะได้กำไรจากการซื้อท่าดีใจด้วยนะครับ ประเด็นที่สองคือตัวที่มันท่าดีใจตลกตลก <laughs> มันไม่ควรมีว่าแบบวิ่งวิ่งไปหัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ย บางตัวก็ท่าดีใจตลกเกินไปนะครับ เฮ้ย เอาไม่อยู่เหรอ จริงดิ อือหือ มีผลว่ะท่านผู้ชม OVR มี มีผล <laughs> เบียดไม่อยู่ครับ กองหลังจริงๆหนาๆแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมแบบ ไม่ได้แล้วว่ะ ผมโม้ไม่ได้แล้ว ว่าโดนว่ะ ชนไม่ได้อ่ะ พูดง่ายๆ ชนนี่โดนเบียดล้มหมดเลยนะ เอาแล้วเว้ยตึงว่ะ แล้วเราไปแย่ล้างแตนซะก่อนด้วยเรา ไปจะไปยิงทะลึ่งไปยิงเขาก่อน โอ้โห จังหวะการเข้าบอลของเขาทีมของเขาเร็วมากเลยนะครับ เซนส์ทีมเขาดีอ่ะ นักเตะเขา OVR ต้องร้อยกว่าทุกตัวมั้ง แล้วเอาอยู่ไหมล่ะบอกเลย บอกเลยว่ายังอยู่ยังอยู่ แดงไม่เดือดแล้วไหม เฮ้ย โอ้โห
And the free kick awarded to Manchester United.
เอาดียังได้ฟาวล์
Ferdinand. Owen with it.
อื้อหือ แล้วลูกแรกผมฟุกยิงเข้าไปได้ไงวะเนี่ย เหมือนเขาไม่ได้ตั้งตัวครับ เห็น OVR ผมอ่อนก็เลยแบบเล่นชิวๆไปป่ะ เลยกดไปก่อน <laughs> เฮ้ยไม่ล้ำ ตัดกลาง เรียบร้อยปั่นโค้งๆ อื้อหือ ติดบล็อก
Well, it took a deflection. That'll be a corner.
หมดเวลาก่อน หมดเวลาก่อน เออ ผมว่ามีมีหัวร้อนนะ OVR หนึ่งร้อยสาม โดน OVR เก้าสิบสอง ยิงไปแล้ว แต่ว่า เก้าสิบสอง นี่เม็ดส้มนะว่าจะนะจ๊ะนอนๆเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะทำแบบอัพสามสิบทุกตัวดูดิว่าจะเก่งไหมนะครับ <laughs> คนอื่นก็มีแต่จะซื้อตัวแบบ เอ้ยโดนแล้ว เอ้ย จะซื้อตัวแบบเก่งๆมายัดทีมยัดทีม เรานี่มีเงินแล้วก็ไปเปย์หมด ไปเปย์กับอะไรไม่รู้ เราจะซื้อตัวที่เราชอบไง แต่เราไม่มีงบถึงตรงนั้น แล้วก็เรามาเล่นงบ ประมาณกลางๆนะครับ นี่น่าจะประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ห้าร้อย เอ็ม ทั้งทีมเม็ดส้มนะ แล้วก็มีเหลือให้อัพประมาณนี้แหละ กองหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ ได้อยู่ถึงได้อยู่นะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยไป เดี๋ยวลองอัพ สามสิบ ทุกตัวแล้วดูซิว่าจะเก่งแค่ไหน เฮ้ยแต่ผมว่าก็เก่งนะเนี่ย ไม่เอ๋อนะ ปกติถ้าเกิด OVR ต่ำกว่านี้เยอะๆเนี่ยมันจะเอ๋อนะครับ เวลาเจอทีม OVR สูงๆอ่ะ ไปหลุดว่ะ โอ้โหไม่หืม ไม่รู้จะไปทางไหนครับ เอาแล้วไงมันเอาโดลงมา ตัวบั๊กว่ะ โดตัวเนี้ย <laughs> บอกตรงๆ เบียดจากกองหลังตัวไหนก็ได้หมดอะ แถมเลี้ยงเร็ว แถมวิ่งเร็วด้วยนะครับ เร็วจัดเลยอะ
Running out for Liverpool, and their fans are demanding more urgency. They've got to get that ball into the box and make things happen, but they're going to have to do it quickly. Liverpool continue to attack with time against them here.
กันไว้กันไว้เออ
A good and fair challenge.
สวนได้ไหมไม่ทันเหรอ เอาดิวะกูสู้ ใจกูสู้ ใจมันสู้ <laughs> เอาไว้ยเป็นยังไง ตอเลส
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
ขาอ่อนไปแล้วครับกองหลังตามไม่ทันนะครับ
It's a great individual goal.
ถึงไม่ใช่ตัว วี อาร์ เยอะแต่ก็เร็วอยู่นะ เวลาเราอัพเยอะๆเฮ้ยได้อยู่อ้าว เรียบร้อยแล้ว กูต่อสู้ตัดการเชื่อมต่อเลย สงสัยน่าจะหัวร้อนไปแล้วนะครับ ทีมต้องเท่าไหร่เติมมากี่บาทดีกว่า เอางี้ดีกว่า <laughs> OVR ขนาดนี้ เจอทีม OVR นี้ยิงเข้าไป ผมว่ามันเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย จะโดนแล้ว เฮ้ย จะโดนบอทยิงว่ะ เฮ้ย <laughs> ตอนคนเล่นไม่ยิง ยิงไม่เข้า เฮ้ย ได้ว่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเราต้องอัพเยอะๆนะครับ ซื้อแบบตัวที่ไม่ค่อย OVR ไม่ค่อยสูง แต่ว่าเป็นเม็ดส้มมาแล้วก็อัพเยอะๆ จะใช้งบน้อยกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำทีมนี้เล่นต่อไปเรื่อยๆดูนะครับ แล้วก็จะพยายามเก็บอัพไปเรื่อยๆ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะ โหดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลผมดิ ไปแล้ว สวัสดีครับ